วันนี้เราจะมาขุด ง่าวไผ่ เดินกอ อันนี้คือไผ่เดินกอ เป็นไผ่ที่มีสายพันธุ์เนื้อแข็งใช้ลำความตรงอยู่ประมาณ 90% เป็นไผ่ที่ แตกกอ ออกห่างกัน จะเป็นคล้ายๆไหลบัว ซึ่ง ไหลจะออกห่างจากตัวแม่ จะไม่เกิดเป็นกลุ่มเหมือนไผ่สายพันธุ์อื่นๆทั่วไป ดูจาก ตรงนี้ อันนี้คือตัวแม่เขา แต่ไหลเขาจะออกมาอยู่ประมาณเกือบฟุตเลยเนี่ย คือ เป็นไผ่ที่ค่อนข้างสวยถ้าปลูกประดับ ในพื้นที่บริเวณบ้านก็ได้อยู่ เพราะว่าเขาจะไม่รวมกันเป็นกระจุก เขาจะค่อยๆขยายออก หน่อก็กินได้ แต่ว่า คือต้องกินในลักษณะที่เล็กๆเลย เพราะว่าเขา ความโดดเด่นเขาจะเป็นไผ่ เหมาะกับการใช้ลำ ซึ่ง จะขยายตัวออกห่างเดินไปได้เรื่อยๆ เขาจะเดินออกห่างจากกันจะขยายไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่สุมเป็นกอ แล้วก็ค่อนข้างจะมี หนามน้อย เหมาะสำหรับการใช้งานทางด้านจักสานหรือทำ คันเบ็ด ปักเบ็ดแบบชาวบ้าน หรืองานเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปก็ใช้ได้ ความตรงของเขาก็ อยู่ประมาณ 90% ขึ้นไป ลักษณะหน่อก็สวย พันธุ์นี้ผมก็เก็บสะสม อยู่ในสวนผมน่าจะ 5 ปีแล้วล่ะ ครับ พันธุ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ ที่ผมสะสมไว้ ใช้งานในสวนเพื่อทำค้างถั่ว ค้างบวบ แล้วก็โรงเรือนต่างๆ เนื้อไม้ค่อนข้างแข็งแล้วก็ มอดไม่ค่อยจะกิน ครับ วันนี้ก็เสนอแค่นี้ครับผม